สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับบ่าวมหาเชฟก็อยู่หนองบัวลำภูแล้วเด้อครับมาฮอดบ้านเกิดแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับ สิล่อผู้สาวมากินข้าวอยู่บ้านครับ เขามาจากกินของเกาหลีว่าซั่นว่าเอ้าก็จัดให้แล้วตัวจั่งซี้เดี๋ยวเขาสิเอาหยังมาแลกนะครับกับข้าวไปติดตามมึงคลิปกันแล้วครับ อยากกินของเกาหลีที่มันสิมีหยังนอกจากมาม่าเนาะพี่น้องเอ้า ต้มมาม่านี่นะให้ผู้สาวกิน เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เอาง่ายๆก่อนครับโอ้ผู้สาวอยากมาหาไวๆจัดให้ตัว เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่ของเกาหลีมันสิออกดำๆจังหน่อยครับ มื้อนี้ถ้าผู้สาวมาครับไปลองกินว่ามันสิถูกใจบ่ครับ มาม่าดำครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผู้น่ารักสุขุทุกคนครับนี่มาแล้วครับ อาหารมันก็จังซี่นะครับบ้านๆของเฮา ก็คือ สาวคู่เพิ่นอยากกินมะอาหารเกาหลี เฮ็ดให้ว่าเม็ดทาจนอืดแล้วมึงเส้นได้ยังไง เบิ่งเส้นจนอืดจนนั่นเขานั่นเบิดแล้วนะครับ เสื้อเสียนั่นได้เอ้ามึงก็ลองไปแต่แซ่บ แล้วก็นี่ครับ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นครับผมอยากกินแบบอาหารบ้านเฮานะครับ นอกจากมีนี่นะครับหมกปลาครับ เพิ่นไปใส่ม่วงมา หมู่บ้านเนี่ยนะครับ จักสิแซ่บบ่แซ่บบ่มันแนวกินเหมือนกันมันอื่นแล้วเอ้าพี่น้อง บ้านๆเนาะเปิดตัวด้วยคลิปนี้ครับ เพิ่นบอกว่า กินข้าวรวมผ้ากันจังสิได้เป็นครูกันผ่านมาก็เลยเชิญตัว สาวคู่ครับเอาฝากพี่น้องติดตามช่องให้พี่ทางไหนกัน
หมอไม่มีช่อง
เฮ้ยมันมีอีกเนี่ยมันมีติ๊กติ๊กต็อกนะครับซื้อซื้อยังไงติ๊กต็อก โอ้ยพี่แน่นอนแนะนำ
ไม่ไม่จำไม่ได้
พี่แนะนำหน่อย <laughs> ขันพี่น้องมาเชฟนี่ กะกดไลค์กดแชร์มานะครับคอมเมนต์มาครับพี่น้อง
<laughs> เคินเคิน
ผมกับพึ่งแม่
เคินกล้อง
ฮอดบ้านนะครับฮอดหนองบัวลำภู กะเอื้อนผู้สาวมากินข้าวน้ำครับเฮ็ดคลิปแรก อาจสิเปิดตัวครับ น่ารักบ่ครับขันน่ารักกะ คอมเมนต์มาครับ <laughs> เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อครับพี่น้องแซ่บๆเดี๋ยวสิพาไปเลาะทงเลาะทาจังว่ากันครับคลิปหน้าครับ ทำมื้อนี้ครับโอ้ บ่ได้เจอข้าวเหนียวโดนครับพี่น้อง หุงใหม่ๆนะครับ อยากกินอยู่นะครับ ผมก็มากินนะ มันคือว่ามันอืดเหรอเนี่ยอาหารนะ
ก็กินอยู่นี่ไงกินกินใส่สาหร่ายสาหร่าย
นี่อาหารเกาหลีเอออาหารเกาหลีเพิ่นอยากลองของเกาหลีนะก็เลยจัดให้
เกาหลีเหรอ
<laughs> แต่ของผมกับพี่แล้วเนาะอาหารบ้านๆพี่แล้วเนาะ ไม่ได้กินโดนเนาะพี่น้อง เกาหลีกับอาหารบ้านเฮาเนี่ยเอาจัดไปครับ โอ้ มันเย็นเบิดแล้วเนาะครับอาหารนี่ ต้มไก่ ใส่ร่อนครับ อืม
เข้ากันไหมเนี่ย
อืม เขาอยู่มันทางเย็นเดียว
เกาหลีกับบ้านๆเนี่ย
แล้วกับมกปลาครับพี่น้อง
อ๋อมัน
แบบบ้านๆเขาเนาะคุยครับยังไงครับ หมกปลาโอ้มีกุ้งหน่อยครับ โอ้เมื่อไรกินดวนแซ่บขนาดครับ แม่ขนาดกินนะครับ อย่าว่ากันนะเมื่อไรกินดวน นี่แซ่บช่วงหิวโดดใส่ลงๆอยู่เด้ อืม เขาทาอยู่ครับพี่น้องเขาทาอยู่ กินกับผู้สาวกะ <coughs> สีแซ่บมันพิเศษอยู่นะครับ สดน้ำครับ <coughs> เผ็ดน้อยหนึ่ง เกาหลีเนี่ยเขาสิกินแบบ คือต้องกินแบบแสบนะบ้านเขาเนี่ยกินไม่มีมารยาทนะครับ สังเกตการกินแบบไทยกับเกาหลี แต่เกาหลีนี่ต้อง accent เยอะนะครับ การกินนะ ใส่ศอกใส่เสียงก็ยังแสบนะครับ ขันผู้ใดเสียงแห้งยังแสบครับเกาหลี ผมกับติดนิสัยเกาหลีแล้วครับพี่น้องอย่าว่ากันเด้อครับ อืม ปิ้งสมปลาครับ ผู้สาวสีสร้างย้อนกินเขานะ
ทำไม
<laughs> ทางเราสิว่าเขาสดลวดมาทำไม
อันนี้มันไม่เผ็ดเนาะ
<laughs> มาม่าดำบ่เผ็ดมาม่าดำ
กินไหม
เบื่อหรอ สุดยอดสุดยอด หมกปลา เป็นตัวเลยครับปลาปลาหน่อย ปลาขาวหน่อยครับ บ้านเท่ากับคุยจริงๆเนาะครับพี่น้อง ส่วนไม่ค่อยใส่เท่าไหร่หรอก นอกจากซดน้ำครับ อืม ใส่ผักชีตู้หลายๆเนาะหอมดี แซ่บบ่พ่อแม่ แซ่บจังซี่อืดแล้วเด้นั่น <laughs>
เออไปละ
อืดเมื่อแล้วเส้นเส้นใหญ่ๆกว่าบ้านเฮาเลยมาม่าเนาะ ช่วงเส้นใหญ่อยู่
มันไม่เผ็ดอ่ะ
มันบ่เผ็ดแล้วมาม่าเนาะ มาม่าเผ็ดก็มีอยู่
มาม่าเกาหลี
อืม
เชฟเกาหลีจะทำเมนูอะไร
อืม เดี๋ยวช่วงนี้ ยังเฝ้าระวังอยู่ครับไปไสบ่ได้ ในบ้านเขาเจ้าสิว่าเอาครับ ยังเฮ็ดเมนูพิเศษให้กินบ่ได้ครับ พ้อกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเนาะ จั่งว่ากันเมนูพิเศษ เดี๋ยวสิไป เลาะทงเลาะทางครับ ช่วงนี้ ห่างไกลจากผู้คนครับระวังโควิดกันเด้อครับพี่น้องระบาดครับ พยายามสิบ่ไปคุกคีกับผู้ใดครับพี่ช่วงนี้ จักไผย้านไผล่ะครับผมมาจากผมมากักตัวเรียบร้อยวัดไข้ไม่มีปัญหาครับ เราก็กลับมาพี่มา บ้านก็มานั่งรถส่วนตัวมาเลยนะครับบ่ได้ไปแวะไสครับ น้ำทงน้ำทางน้ำทางก็บ่ได้ เข้าใกล้หรือคุกคีผู้คนครับ แถวบ้านเขาก็ ให้เฝ้าระวังครับ ก็บ่กล้าเอาไปไสหรอกครับแล้วย้านไทบ้านเขาว่าให้มันครบกำหนดก่อนครับจั่งสิ ให้มันชัวร์ๆจั่งสิออกไปพบปะพี่น้องแฟนพี่น้องเนาะ ก็เป็นห่วงอยู่ครับประเทศไทยตอนนี้ก็ระบาดครับสำหรับจังหวัดหนองบัวลำภูก็ แต่สองร้อยกว่าคนแล้วนะครับ สำหรับโรคโควิด เทคแคร์เด้อครับพี่น้อง ดูแล ตัวเองผู้ผู้ทุกคนครับ <coughs> เข้าใจอยู่นะครับรัฐบาล ช่วงนี้ เฮ็ดงานหนักพอสมควรครับเห็นใจรัฐบาลอยู่นะครับ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเต็มที่แล้วเพิ่นก็บ่ลาออกนะครับคันนั้นบ่ได้ ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะครับพี่น้อง แซ่บแม่ครับพี่น้องแล้วขอตัวแบบนำแบบ ซี่สัตว์ลายนะครับ เข้าสองคนครับอย่าลืมครับสาวบุกกี้ครับ
ลาด้วยคำนี้
สาว สาวบุกกี้สาวคู่ครับอย่าลืมติดตามช่องทั้ง TikTok ของเพิ่นคืออย่างฮะ
จำชื่อไม่ได้
ทิติยาอย่างนี้แหละครับทิติยาเดี๋ยว เจ เมืองหน้าจอนะครับหันไปกดติดตามสำหรับผมกับมหาเชฟครับ
จะลาด้วยคำนี้
ทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับชื่อมหาเชฟอันเดียวกันนี่แหละครับ อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มาครับให้เราเฮ็ดคลิปนี้ยัง สองคนเนี่ยผมจะเฮ็ดคลิปกับช่วงนี้ครับ กับสาวคู่เนี่ยครับเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับคุณพ่อแม่พี่น้องครับสุขุสุขคนขอให้อยู่ดีมีแห้ง แล้วก็พ้นจาก ปลอดภัยจากโควิดจากโรคร้ายทั้งปวงสิ่งทุกอย่างก็ให้อยู่ดีมีแห้งกับมั่งคั่งร่ำรวยครับเงินทองจะ ขาดให้ไหลมาเทมาคือดังน้ำ นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับเอาคำยังไงพ่อแม่พี่น้องเหมือนกันนะ
มาม่าเกาหลียั่วๆค่ะ
อันนี้ก็สดฮ้อนๆครับ แกงไก่ไส้ร่อนครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าฮักกันแท้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำแน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ